สมาชิกสำนักศรัทธาภิบาลได้ลงพื้นที่เตรียมงานพิธีจุดประทีปภายใต้คอนเซปต์ Cleanse the Mind Cleanse the World รูปโลกขนาดใหญ่ที่มีการรวมประทีปกว่า 300,000 ดวง แปลอักษรภาพทั่วทั้งลานธรรม เพื่อลงบันทึกสถิติใน Guinness World Records ที่จะเกิดขึ้นในวันคุ้มครองโลก วันที่ 22 เมษายน ณ ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ โดยมีขั้นตอนการเตรียมงานคือ เจ้าหน้าที่สำนักศรัทธาภิบาล จะแบ่งกลุ่มเพื่อรับแบบภาพมาถอดรหัสเป็นตัวเลขอ้างอิงแกน X Y เมื่อได้ตัวเลขแล้วจะนำเชือกหรือสายวัดตลับเมตรมาติดสติกเกอร์ แล้วเขียนตัวเลขอ้างอิงลงไป จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำเชือกหรือสายวัดตลับเมตรมาทำงานในลานธรรม โดยจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านคอยบอกรหัสตัวเลขที่ถอดออกมาจากภาพ ให้สมาชิกท่านอื่นทราบเพื่อติดสติกเกอร์ลงไปตามตัวเลขนั้นๆ บนลานธรรม ซึ่งสติกเกอร์ที่จะติดจะติดเฉพาะขอบด้านนอกของภาพ เช่น ขอบของภาพลูกโลก ขอบของตัวอักษร ขอบของคนนั่งสมาธิ เมื่อติดสติกเกอร์เสร็จแล้วในวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่สำนักศรัทธาภิบาลได้ลงพื้นที่ลานธรรม เพื่อนำเทียนกระป๋องไปวางตามแบบที่เตรียมไว้ในขั้นตอนแรก ก่อนที่จะได้จุดประทีปเพื่อเช็คความถูกต้องของภาพอักษร ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างตั้งใจรับบุญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้ออกมาดีที่สุด ให้ผู้ที่ได้พบเห็นประทีปเกิดความปลื้มปิติใจ ด้วยหวังว่าแสงเทียนที่ส่องสว่างขึ้นในลานธรรมแห่งนี้ จะนำแสงธรรมคือ พระธรรมคำสอนอันเป็นธรรมปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขยายไปสู่ใจของชาวโลกค่ะ
โจทย์คือแปลอักษรภาพเต็มลานธรรม ก็เกี่ยวเนื่องกับวันคุ้มครองโลกค่ะ เราก็จะหาภาพคร่าวๆมาค่ะว่าภาพประมาณนี้และทางคณะกรรมการก็จะคัดเลือกอีกทีหนึ่งแล้วก็ ชี้แนวทางมาให้ค่ะ เราก็นำเอาโจทย์นั้นนะคะไปทำภาพที่ชัดขึ้นค่ะ สมบูรณ์ขึ้นเสนออีกครั้งหนึ่งคือเป็นการนำเสนอ 2-3 ครั้งค่ะ ถึงจะเคาะแบบออกมาได้ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ อันนี้เรารู้แล้วว่าแบบใหญ่มันเป็นแบบเนี้ย ก็ต้องเป็นวิธีการเป็น detail การทำแล้วค่ะ ทีนี้เราจะต้องเอาภาพเนี้ย มาลงรายละเอียดให้เป๊ะตามสเกล ก็คือสเกลจริงว่า ในลานธรรมจริงๆเราวางระยะเท่าไหร่ แล้วก็มันจะคำนวณออกมาได้ว่ามันใช้โคมเท่าไหร่ โจทย์แรกคือเอาจำนวนโคมไปหาวัตถุดิบ ก็คือไปหล่อเทียนไป ผลิตออกมาค่ะเพื่อว่ามีโคม โจทย์ที่ 2 ก็คือพอได้สเกลอะค่ะเราจะรู้ว่าการทำในลานอะมันต้องทำยังไงค่ะซึ่งลูกโลกก็คือสเกลหนึ่ง ภาพนั่งสมาธิสเกลหนึ่งแล้วก็อักษรภาพก็คือวางอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ detail ย่อยๆอย่างการที่วางโคมวงแหวนถนนนะคะเพื่อให้เป็นขอบโลกอย่างเงี้ยค่ะแต่ละอย่างมันจะเป็น detail ที่ต่างกันเพราะพื้นที่เราต่างกัน ปรับจากภาพอะค่ะมาเป็นตาราง grid คล้ายๆกับในลานธรรมอะค่ะในลานธรรมเราจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วค่ะเราปรับจากภาพเป็นตารางเราก็เลยใช้วิธีการถอดรหัสพอปริ้นเอกสารออกมาค่ะทีมงานที่จะลงทำงานน้องๆอะค่ะก็จะนำไปเทียบกับตารางเป็นตัวเลขค่ะแกน x y พอเราเช็คสเกลในคอมได้เนี่ยพอไปลงจริงอะเราวัดระยะจริงได้เลยน้องก็จะใช้ตลับเมตรนี่แหละค่ะวัดระยะแล้วก็ หรืออาจจะดูนับแผ่นลานธรรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้เชือกตีเส้นทำเส้นเสมือน x y ขึ้นมาค่ะ